ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับพบพ้อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับนะแล้วก็
ผมนะครับน้องพี่จ่าครับ <laughs> แม่น
อยากกินแซลมอนตี จัดให้ครับผม <laughs> ตัวนึงเบิดบ่เนี่ย
บ่รู้คือกัน
บ่รู้ <laughs> แล้วก็เป็นน้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มน้ำปลาแดกหอมๆคือเกาพี่น้องนะกับบ่ต้องซ่อนเขาเด้
<laughs> สอนอยู่พุ่น
ซ่อนเอาบ่มีหยังบ่มีหยังเอา
เอาอยู่บ่
คนละอันเอาอันนี้คนละอัน
ตะเกียบ
<laughs> อุปกรณ์นะหรือใช้มือแล้วแต่นะ
อืม
มาลุยเลยบ่ต้องอหย่างมากมายดอกเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ได้กินกับอันอหย่างก็ส้มผักเกาหลีหรือกิมจินั่นเอง
ใส่เลยนะ
เอาไหม จังไหน
เขาท่าครับ
คือมาเสียบให้ละ
ใส่ไปเลย
หวานเนาะ3 ชิ้นตอนใส่เลย
อืม
ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้องมื้อเนี่ย ป้าถั่ว แบบรสชาตินี้นะแบบสุดๆเลยนะ หอม เขาเริ่มนะครับเขาเริ่มเหลืองนะไม่บอก
เริ่มสีเกียวละ
เขาเจ้ากำลังเริ่มเกี่ยวพี่น้อง สดๆเบิ่งดูนะ โอ้อยากให้พี่น้องมากินน้ำเด้ <laughs> เคยกินมั้ยเนี่ยส้มผักเนี่ย เคยกินมั้ง
ลองมาละ
เฮ้ยแค่ปะ
แซ่บอยู่
มันตัดกันมันตัดเลี่ยน
ตัดมันไง
ใช่เลย ส้มผักโคตรเปรี้ยวอ่ะ โอ้เต็มปากเต็มคำอีกพี่น้อง แซลมอนสดๆ
สดอีหลี
กับบรรยากาศ ทุ่งนาสดๆนะ จอห่อนนะลมบ่เย็นนะ โอ้น้ำจิ้มขอทานเนาะ
ขอทา
ท้องมันน่ะแซ่บ เอามาลุ้นกันว่ามันสิเบิดบ่
ไม่เป็นไรแล้วบัดนี้ ไม่เป็นไรแล้วบ่
เริ่มบกแล้วมึงพี่น้องเนื้อสดๆช่ำๆมึงเนี่ยชมพูองต้องนะ ป้าถั่ว หมายว่ากินตอนไหนเขาก็ไม่ได้ผิดหวังนะ
แซ่บไปเลย
กินต้มผักกลับเข้าไป มันแก้เลี่ยนได้ ข้าวเดียวเบิดเกี้ยวเนาะ เหมือนกับผม ตอนยาวๆ ไปเลย ลมเริ่มมาแล้ว
นะ เย็น ท้องมัน
ของแซ่บ
มันดีขนาด เริ่มอิ่มแล้วเด้ปะเนี่ย
ให้เบิดก่อนเนาะ มาหาเบิ่งพี่น้องว่าสิเบิดบ่ น้องว่าเริ่มอิ่มแล้วท่าน มันโตใหญ่นะครับ ผมปาดมาเครื่องเดียว
นี่ก็ตอนบักใหญ่
เฮามาลุ้นกัน ว่าสิเบิดหรือบ่เบิด